สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะฮะว่า ช่างทำงานค้างไว้อยู่ หลายคันครับผมก็ มาทำสี มีช่างสีอยู่ สองคนนะ มีลูกน้องโป๊แล้วก็ช่างกำลังติดเทปกาวอยู่คันนู้นนะ โอ้คันนี้เป็น สองชั้นอีกแล้วครับเนี่ย เป็นพับสองชั้นแล้วกระบะนี่ ช่างเอ็นกำลังจัดการอยู่ครับ ไงช่างเอ็น ไปบ้านแล้วก็ให้อยู่คนเดียวไหม ไปบ้านฮะ ไปบ้านให้อยู่คนเดียวไหม ก็ให้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวถูกแล้วอันที่จริงไม่ต้องไปเราอยู่นี่เลย อันนี้ก็ โอเค ก็ทำกระบะทำอะไรก็รอทำสีเหมือนเดิมฮะ นี่ครับคันนี้ก็ ช่างแจมเริ่มโปแล้วช่างแจม อ๋อ อะไรอยู่ในมาจาน
ลงสิ่งซีเฮ้ย
ใครเอาแหมาถัง
โดงลงสิ่งซีเลยเฮ้ย
ฮะ ใครเอามา
โดง
โอ้ได้วันละ10 ตา
อะไรนี่ แล้วที่ให้ไปอ่ะ
ไอ้สิ่งซีเนี่ยนะ
ให้เขาไปหมดแล้วตัวเองไม่มี
โอ้
ทำให้ใหม่เลยนะ
กี่หัวนั่นน่ะ
เออ
กี่หัว
ฮะ
มันกี่หัว
16
16 16แขไอ้16 16ตา
ตา แข
เอานี่มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ ที่มัดเชือก
ฮะ
มัดเชือก
ไว้มัดเชือกโอ้
มัดผ้าใบ
อ๋อมีระแนงไว้มัดเชือกเลยนี่ สวยดีนะสวยดี เท่ดี ก็สีนี้ อุ้ย สีนี้สวยนะ เขียวเลยเขียวแบบเขียวล้วนอ่ะมันคล้ายๆเขียวล้วนเลย แล้วก็มีลาย
50 50นู้น
ม่วงอะไรตรงนี้เนี่ย
ยังไม่พื้นนี่เลย70 30อยู่เนี่ยมา70%เนี่ยพื้น30%เอง เนี่ยอาจารย์เนี่ยดูลายดูคนรู้เรื่องแล้วลาย
ละลายหมดเลย
ละลายแล้ว
แล้วนี่มันเครื่องของใครนี่
วัด
นี่แหละเองก็
เฮ้ยแยกแยกแยก
ใกล้ออกห่างนะ
แยก
เองไปใกล้มันเลยออกห่างเลย ไม่คือ
เริ่มจะปั๊มอัดคลิป
โอ้อันนี้ใหญ่เลยวะ
ฮัลโหล
ปันเนียนางา ขนาด
ฮะ
การดิก
นี่มันใส่6 ล้อครับนี่
นี่ไอ้กูลืมจะเฮ้ยไอ้ลืมตัวนี้เฮ้ย
เนี่ยไอกระบอกดำก็มาส่งแล้วนั่นเดี๋ยวจะยกวางเลยมั้งนี่
จะ
ยกวางเลย
โอ้เข้าใจแล้วมึง
ยกแต่นี้แหละเคลียร์พื้นที่แล้ว
นี่ เดี๋ยวยกเดี๋ยวนี้แหละ
เคลียร์แล้ว
ลากเคนมาแจม เดี๋ยวจะเอาไอ้ลากไอ้รอกนี่มา เฮ้ย เด็กใหม่เหรอ เฮ้ยเด็กใหม่เลย
เราอยู่บิ๊กไม้
ไอ้เด็กใหม่ต้องอันนี้แจมใบคูด
สู้เลยติงซีเรนาสู้ฉันกูติงซีเรนา
เด็กใหม่เด็กใหม่ไอ้ต้องอันนี้เส้นว่าแจมกันใบคูด
มารอติงซี มีหลักฐานว่า เนี่ยไอ้แค่เดินตู้ด้วย ไอ้แค่ที่กันนั้นเนี่ยที่เดินเตะ
โควิดเขาเชือกแดงขึงไว้เข้าไป แดงก็ขึงไว้เข้าไป
เอาใบตัดไม้มาให้ด้วย ใบไม้
โอ้ มาจากไหนดิ เสาลอย
อ่านโอน
จากร้านโทนเดินยนต์
เลินยน
ร้านโทน
น่าเรียนอยู่วะ
นี่ร้านโทนเดินยนต์
จังหวัดสเดนี่ โอ้นี่ช่างกะเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว เมื่อกี้เอาแก๊สเป่าแล้วนี่ เป่าเดี๋ยวจะเลื่อนนี้มานิดหนึ่ง ให้มันได้กับ เชสซี เนี่ย เคาะหน่อย เคาะไปเรื่อยๆเป่าเคาะเป่าเคาะมันก็ไปเองครับ พอได้ตำแหน่งก็ เชื่อมกึดขึ้น เกียร์ใหม่ก็ทำความสะอาดละ ทำความสะอาดล้างคราบน้ำมันออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยน น้ำมันเกียร์ใหม่ ถ่ายน้ำมันอันเก่าออก อ๋อนี่ฮะ เดี๋ยวช่างจะยกกระบอกดำนี่วาง6 ล้อนี่แหละ เป็น6 ล้อของเซเบีย นี่ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กี่ตันนี่ กี่ตันเนาะ นี่ต่ำกว่า6 ตันนะเนี่ย โอ้ใหญ่จริงๆ ในขานยกมันก็ทำอยู่เรื่อยๆครับผม จ้าอากรวยของงูนี่กี่เธออุ้ย อากรวยแดะของงูนี่กี่เธออุ้ย
อ๋อคือ นี่ หม้อ คือสายพานอ่ะ
อ๋อ
สายพานลำเลียง
โอ้นี่พวกถังน้ำมันครับผม ถังน้ำมันไฮดรอลิก สั่งมาครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำเองฮะสั่งมา แล้วก็พวกสาย ให้นี่หัวใจน้ำมัน
นางดิ
นี่ก็ขันโยกครับ
รู้จริงแน่
ขันโยกแล้วก็เพลานี่ฮะกลึงมาเรียบร้อยครับ
บักนะขัดเลย
แต่คนนี้ตัวใหม่
เอ๊ะ
ของใหม่หมดเลย นี่ ต่อนี่เลยปุ๊บ
ยาไปตัวจับไปแล้ว
ดูอยู่ลายเก็บนมเลย
ปั๊บปั๊บอะไรไอ้คือหยุดอยู่ไปหยุดอยู่
ลายเก็บนมกันเลย
น้ำมันเกียร์ที่ใช้ก็คืออะไรนะอยู่ตรงไหนไม่รู้ คือ FC ถามหา อะไรจังกะ ตัดนิดหน่อยฮะ ไปวานอะไรนี่โอ้เดี๋ยวสงกรานต์เขาจะวานคลองอู้ปลาเยอะจน ฮะ คลองใต้สะพานนะ
อ๋อ
รี
เขาออกมาใช่ไหม
หืม
รี ตุก
ไอ้เด้งเมื่อไหร่แกม
สวัสดีเลย คืออะไรอยู่อนุมัติ
เอานี่ฮะ โคไม่ไปก็เป่าอีก นั่นแหละขั้นนานนี่
เนี่ยเอาไว้
เดี๋ยวขอให้ เลื่อนให้มันได้ตำแหน่งไปดูเช็ดสี นี่ ใส่คันนี้ นี่ครับ เลื่อนให้มันได้ ระดับนี้ ให้มันได้รูเนี้ยรูแนบอะ เพราะว่า เพลาลอยมันอาจจะแคบไปนิดนึงครับเพราะว่า ของเคซีมันจะกว้างกว่านิดนึงเราต้องเลื่อน นิดนึงครับไม่เยอะเนี่ยข้างละแค่นี้ ก็เปลี่ยนได้แล้วเนี่ยก็เอาออกได้แล้ว ก็นี่เราทำสีแหละ มี3-4 คันเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ